เวลาเราพูดถึงเรื่องมลพิษ ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับ แต่ว่าการค้นพบครั้งใหม่ล่าสุดเนี่ยได้เผยให้เห็นถึงภัยคุกคามที่ซ่อนตัวอยู่ในอากาศที่เราหายใจกันอยู่ทุกวันเลยครับ คือเรื่องปัญหามลพิษจากพลาสติกเนี่ยเราก็รู้กันมาหลายสิบปีแล้วนะครับว่ามันมีอยู่ทุกที่จริง ๆ นักวิทยาศาสตร์เขาก็ยืนยันมาตลอดว่าไมโครพลาสติกมันกระจายไปทั่วโลกแล้ว ไม่ว่าจะในชั้นดิน ชั้นหิน หรือที่เรียกว่าธรณีภาค แล้วก็ในแหล่งน้ำทั้งหมด หรืออุทกภาคครับ แต่แล้วในอากาศล่ะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศถือเป็นจุดบอดทางวิทยาศาสตร์เลยนะ คือเรายังขาดเครื่องมือที่มันแม่นยำพอที่จะไปตรวจวัดมันได้ ผลก็คือเราประเมินปริมาณพลาสติกในอากาศต่ำกว่าความเป็นจริงมาโดยตลอดเลยครับ และไอ้เจ้าจุดบอดที่เรามองข้ามไปนี่แหละครับ คือที่มาของเรื่องราวในส่วนแรกของเรา นั่นก็คือปัญหาที่มองไม่เห็น ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่าความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับพลาสติกในอากาศเนี่ยมันต่ำกว่าความเป็นจริงแบบคนละเรื่องเลยครับ เพราะว่าเครื่องมือวัดแบบเก่ามันไม่แม่นยำพอ ภาพที่เราเห็นมันก็เลยเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปเยอะมาก เอาละครับ ในเมื่อเครื่องมือแบบเก่ามันทำให้เรามองไม่เห็นภาพทั้งหมด แล้วอะไรล่ะที่เข้ามาเปลี่ยนมุมมองของเราไปโดยสิ้นเชิงคำตอบก็คือ การก้าวกระโดดครั้งสำคัญทางเทคโนโลยีครับ และนี่ก็คือพระเอกของเรื่องครับ นักวิจัยเขาได้พัฒนาเทคนิคการวิเคราะห์แบบใหม่ขึ้นมา เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ โดยใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบสองกราด หรือ เอส อี เอ็ม ที่ควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นความแตกต่างที่เรียกว่าเหมือนกลางวันกับกลางคืนเลยครับ จากวิธีเดิมๆที่นักวิจัยต้องมานั่งนับอนุภาคด้วยมือ ซึ่งมันทั้งช้าแล้วก็อาจมีความคลาดเคลื่อนจากคนได้ ตอนนี้เรามีระบบอัตโนมัติที่ทำงานได้เร็วกว่า แม่นยำกว่า และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันมองเห็นในสิ่งที่สายตามนุษย์เรามองข้ามไปโดยสิ้นเชิงครับ ทีนี้พอเรามีวิธีมองเห็นแบบใหม่แล้วเนี่ย เราได้ค้นพบอะไรบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ต้องบอกเลยว่ามันน่าตกใจมากครับ ปรากฏว่าปริมาณพลาสติกที่ตรวจพบจริง ๆ ในอากาศของเมืองเนี่ย มันสูงกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้ถึง สองถึงหก เท่า ของเลขยกกำลังหรือที่เรียกว่า orders of magnitude เลยทีเดียว เดี๋ยวคำว่าเท่าของเลขยกกำลังเนี่ย มันไม่ใช่แค่เยอะกว่าเดิม สองถึงหก เท่าธรรมดานะครับ มันคือความแตกต่างในระดับที่ว่า จากเดิมที่เราคิดว่าเราเจอเม็ดพลาสติกแค่เม็ดเดียวในกระบะทรายกลายเป็นว่าเราเจอพลาสติกอยู่เต็มถังเลย พูดง่ายๆ คือมันเยอะกว่าเดิมตั้งแต่ ร้อย เท่าไปจนถึง หนึ่ง ล้านเท่าครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับนาโนพลาสติกในชั้นบรรยากาศได้สำเร็จ ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กมากๆ จนวิธีแบบเก่าเนี่ยไม่มีทางมองเห็นได้เลย ขนาดของมันเล็กได้ถึง สองร้อย นาโนเมตร ซึ่งเล็กกว่าเส้นผมของเราหลายร้อยเท่าเลยครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมที่ผ่านมามันถึงรอดพ้นสายตาของเราไปได้ตลอด เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าในอากาศมันมีพลาสติกมากกว่าที่เราคิดแบบมหาศาลเลยคำถามต่อมาก็คือ และไออนุภาคพวกนี้มันเดินทางยังไง แล้วมันมีพฤติกรรมในอากาศยังไงบ้าง ลองนึกภาพการเดินทางของอนุภาคพลาสติกในอากาศตามนะครับ มันมี สาม ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน ขั้นแรกคือการฟุ้งกระจายครับ เวลาที่รถวิ่งบนถนน มันก็จะเตะเอาฝุ่นกับพลาสติกเล็ก ๆ ที่อยู่บนพื้น ให้ลอยกลับขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง จากนั้นในขั้นที่ สอง อนุภาคพวกนี้ก็จะลอยไปลอยมา เปลี่ยนสภาพแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อน ซึ่งจะส่งผลว่ามันจะเดินทางไปได้ไกลแค่ไหน และสุดท้ายขั้นที่ สาม มันจะกลับลงมาสู่พื้นดินอีกครั้ง ผ่านทางสายฝนที่จะชะล้างทุกอย่างลงมาสู่สิ่งแวดล้อมของเราครับ แล้วเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันสำคัญยังไง คือมันส่งผลกระทบใน สอง ระดับที่เชื่อมโยงกันเลยครับ นั่นก็คือทั้งในระดับโลกและในระดับสุขภาพของมนุษย์เราโดยตรง ประเด็นสำคัญมาเลยมีอยู่ สอง ระดับครับ ในระดับโลกเนี่ยพลาสติกพวกนี้อาจจะเข้าไปรบกวนวัฏจักรที่สำคัญของโลก แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสภาพอากาศในแบบที่เรายังคาดไม่ถึง แต่ที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยก็คือความเสี่ยงต่อสุขภาพของเราโดยตรงครับ การสูดดมอนุภาคเล็ก ๆ เหล่านี้เข้าไป อาจจะเป็นภัยคุกคามใหม่ต่อระบบทางเดินหายใจ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องยอมรับความจริงที่ว่า ตอนนี้อากาศได้กลายเป็นแหล่งสะสมพลาสติก ที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปแล้วครับ มีคำพูดหนึ่งจากงานวิจัยที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าอากาศคือแหล่งสะสมพลาสติกที่ถูกลืม การที่เราได้รู้ความจริง ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วก้าวต่อไปของเราจะเป็นอย่างไร